กลางปี 2023 UN ได้ประกาศว่ายุคโลกร้อนได้สิ้นสุดลงแล้ว และกำลังก้าวเข้าสู่ยุคโลกเดือด จะเป็นอย่างไรถ้าเราได้ AI เข้ามาช่วย EP นี้ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ โนจะพาทุกคนไปรู้จักกับนวัตกรรมล้ำๆ ที่กำลังจะมาช่วยพวกเราให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ เรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัว เทคโนโลยี พลังงาน และนวัตกรรม วันนี้โน้ตอยู่กับไต้ฝุ่น ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน AI จากบริษัท MekhaV ค่ะ
สวัสดีครับพี่โน้ตครับ
แนะนำตัวสักนิดเลยค่ะ
ได้เลยครับชื่อไต้ฝุ่นนะครับชื่อจริงตากเพชรเลขาวิจิตรนะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Head of Sales and Business Development อยู่ที่บริษัท MekhaV ครับซึ่ง MekhaV ก็เป็นบริษัทลูกของปตท 100%ครับ
โอ้ ถ้าพูดถึง MekhaV เนี่ยจะต้องนึกถึงเรื่อง AI แล้วอะไรที่ทำให้ไต้ฝุ่นสนใจเกี่ยวกับเรื่อง AI คะ
ครับอย่างที่บอกว่า MekhaV เนี่ยเป็นลูกของปตท 100% ปตทเนี่ยมีสายงานหนึ่งครับชื่อเป็นสายงานธุรกิจใหม่ซึ่งมองหา New S Curve ต่อยอดความมั่นคงทางพลังงานของประเทศเรานะครับให้ยั่งยืนมากขึ้นแล้วก็พยายามจะหาธุรกิจเพื่อมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีการพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนโลกเดือดมากยิ่งขึ้นอยากให้ไต้ฝุ่นเล่าสักนิดนะคะว่าโลกเดือดกับโลกร้อนเนี่ยมันต่างกันยังไงคะ
ครับ ก็จริงๆโลกเดือดเนี่ยคือขั้นกว่าเพราะว่าเราเลยจุดที่เป็นโลกร้อนไปแล้วครับ
อืม โลกร้อนอาค่ะ
นะวันนี้ก็อย่างข้อมูลทางสถิตินะครับปี 2023 เนี่ย
ค่ะ
ก็อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลย
ค่ะ
เรียกได้ว่าสูงกว่า 1,000 หรือว่าถึง 10,000 ปีที่ผ่านมา
โอ้ค่ะ
แปลว่าเราอยู่ในจุดที่อุณหภูมิของโลกเนี่ยมันเดือดเกินจุดความว่าโลกร้อนไปแล้วครับ
โอ้อย่างงี้ก็แสดงว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเราอยู่ในยุคโลกเดือดแล้ว
ครับผม
แล้วถ้าเราอยู่ในยุคที่เรียกว่าโลกเนี่ยมันเดือดแล้วเราจะปรับตัวยังไงให้เข้ากับสถานการณ์แบบนี้ได้บ้างคะ
ครับก็หนึ่งในเหตุผลที่โลกเราตรงนี้เราเห็นคนให้ความสำคัญเรื่อง sustainability ความยั่งยืนเนี่ยเพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์ที่เขามีความรู้น่าเชื่อถือได้ในระดับโลกครับเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนะครับไม่ถึง10ปีเนี่ยโลกเราจะอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตแบบนี้ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ
แปล้ว่าอุณหภูมิของโลกเรามันสูงขึ้นทุกปีตั้งแต่ยุคอุตสาหกรรมมีการปลดปล่อยคาร์บอนมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปล่อย greenhouse gas ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น คราวนี้ถ้าเราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆโดยไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยมนุษยชาติของเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้ต่อไปได้ต่อไป
โอ้ถือว่าอันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรีบมาปรับตัวดีกว่านะคะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยต้องชวนไต้ฝุ่นมาคุยแล้วแหละว่าไอ้เรื่องการปรับตัวหรือว่าจะหาอะไรที่เป็นมีความเจ๋งๆคูลๆเนี่ยเข้ามาช่วยให้พวกเราสามารถที่จะช่วยลดโลกร้อนหรือว่าโลกเดือดเนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
ทีนี้อยากจะให้ไต้ฝุ่นนะคะช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์หลายๆคำเนี่ยที่เราได้ยินอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่าคาร์บอน
ครับ
XXX ทั้งหลายเนี่ย
อ่า
ขอคู่แรกเลยนะคะ
ครับ
ในเรื่องของ Carbon Neutrality แล้วก็ Net Zero เนี่ยนะคะอยากให้ไต้ฝุ่นช่วยอธิบายให้เราเข้าใจแบบง่ายๆสักนิดค่ะ
อันนี้เราจะได้ยินบ่อยเพราะว่าทั้งเป้าของประเทศเรารวมถึงเป้าของบริษัทต่างๆ จะมีการประกาศครับ เวลาเขามีเป้าหมายเรื่อง
ค่ะ
sustainability เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ achieve carbon neutrality ปีไหน และ net zero ปีไหน
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเราสังเกตครับ ส่วนใหญ่ carbon neutrality เนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนจะเป็น net zero เพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
carbon neutrality เป็นเหมือน subset หนึ่งของ
ค่ะ
net zero ครับ
ค่ะ
net zero เนี่ยเป็นเกณฑ์มาตรฐานเป้าที่สูงกว่า อย่างตัวที่เห็นชัดๆนะครับ การ์ดในการที่เขาจะบอกว่าการปลดปล่อย emission เนี่ยครับ carbon neutrality เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องคาร์บอนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์
อืม
แต่ว่าถ้าเป็น net zero เนี่ยจะครอบคลุม greenhouse gas ทั้ง 7 อย่าง อย่างพวกคาร์บอนไดออกไซด์มีเทน CFC ไนตรัสออกไซด์
ค่ะ
แล้วก็ตัวอื่นๆที่เราเคยเรียนกันตอนเด็กๆ คราวนี้แปลว่าเราไม่ได้มองแค่คาร์บอนไดออกไซด์แล้ว มันมีก๊าซอื่นๆด้วย
ค่ะ อืม
อีกอันนึงก็คือกระบวนการในการให้ achieve เป้าครับ มันจะมีเรื่องของการลดการปล่อยด้วยตัวเองเปลี่ยนไฟ
ค่ะ
เปลี่ยนการปลดปล่อยต่างๆ เรื่องหนึ่ง เรื่องการ กำจัด eliminate อันนี้ก็ มีการแบบ CCU CCS CCUS พวกนี้ครับในการเก็บ carbon capture แล้วก็หาวิธีเอาปลูกป่ามาดูดซับ
ค่ะ
อันนี้ทั้งสองแบบเป้าเนี่ยทำเหมือนกัน แต่ว่าครับ Net Zero เนี่ยต้องทำด้วยตัวเอง
อืม
มันจะมีอย่างที่ 3 เรื่อง compensate หรือการชดเชย
ค่ะ
ไปซื้อคาร์บอนเครดิตไปซื้ออย่างเงี้ยครับเพื่อมาชดเชยกับสิ่งที่เราปล่อยไป
อา ค่ะอืมฟังแล้วก็เข้าใจชัดเลยว่าจริงๆแล้ว
ครับ
Net Zero เนี่ยมันคือเป้าหมายสูงสุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินมาแก้ปัญหาได้แต่มันต้องเป็นที่พฤติกรรมหรือว่ากิจกรรมที่เราทำเพื่อให้ไปสู่
ครับ
Net Zero ได้ใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณมากเลย
ถูกต้องเลยครับ จะยั่งยืนกว่า
จะยั่งยืนกว่าด้วยนะคะแล้วอีก2คำค่ะ Carbon Footprint กับตัว Carbon Credit เนี่ยมันต่างกันยังไงคะ
ครับ ความแตกต่างใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ผมฟังมาจาก partner ของเรา Bureau Veritas ดร.อ้ายเขาก็อธิบายมาแล้วเข้าใจง่าย อยากจะมาแชร์ต่อก็คือว่าเขามองว่า carbon emission หรือ carbon footprint เนี่ยเป็นเหมือนสมุดบันทึกบาปของเรา
ค่ะ <chuckles>
เราทำบาปอะไรไปบ้าง
อา อาค่ะ
บาปก็คือการปล่อยคาร์บอนไปสู่โลกของเรา อันนี้คือเป็นสมุดบันทึกบาป เราต้องมีการจดบันทึกตลอด ก็จะมีคนหน่วยงานเนี่ยที่เขาดูแลเขาต้องไปเก็บข้อมูลตาม BU ต่างๆครับ รวบรวมไว้ เพื่อที่จะรู้ว่าเอ้ย เขามีการปลดปล่อยเท่าไหร่ จะได้หาวิธี แก้ปัญหาต่อได้ ต้องมอนิเตอร์ต่อได้ คาร์บอนเครดิตคือการ compensate หรือชดเชย คือเครื่องมือหนึ่งที่โลกเราเนี่ยมองว่าเป็นน่าจะมาช่วยเหมือนเป็นเงินตราอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นแต้มบุญที่เราไปซื้อแต้มบุญ แต่แต้มบุญนี้ไม่ได้ทำด้วยตัวเอง
ค่ะ
ไปซื้อมีหน่วยงานอื่นเขาสามารถทำแต้มบุญนี้ได้
ค่ะ
ก็ไปขายบุญให้กับคนอื่น
อืม
เราทำบาปเท่าไหร่ ถ้าอยากจะเป็น carbon neutrality เลย
ค่ะ
ต้องไปซื้อบุญเนี้ยมาชดเชย หรือว่าทำด้วยตัวเอง คือทำบุญด้วยตัวเองส่วนหนึ่งแล้ว ถ้าไม่พอซื้อแต้มบุญมาเพิ่ม
อื
อย่างเงี้ยครับ
ม
ก็เป็นเหมือน input output ครับ
พอฟังไต้ฝุ่นพูดแล้วนึกถึงสิ่งหนึ่งที่กำลังดูเป็นประเด็นร้อนอยู่ตอนนี้นะคะในเรื่องของคำว่าฟอกเขียว
ครับ ครับ
อันนี้มีข้อเท็จจริงยังไงบ้างคะ
ครับ อย่างฟอกเขียวหรือว่า green washing เนี่ยเราก็จะเห็นนักรณรงค์พูดถึงเยอะ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า จริงๆเราจุดประสงค์ทั้งหมดเนี่ยอยากจะเร่งให้เกิด คนให้ความสำคัญเรื่องความยั่งยืน แต่คนที่เข้ามาใน industry จริงๆเป็นเหมือนกันหมด คนเรามีดีไม่ดี
อืม
อุตสาหกรรมหรือว่าคนทำธุรกิจก็มีทั้งมีจริยธรรมและไม่มี
อาจริงค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันบางคนน่ะเอาเรื่องความ green เนี่ยมาเป็นข้ออ้าง แต่ลึกๆเนี่ยมุ่งเน้นแค่เรื่องเงินเรื่องกำไรอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนผมว่าดีนะครับที่มีเรื่องประเด็นพวกนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราก็ช่วยกัน audit ว่า process ไหนว่ามันต้องมีการปรับปรุง
ค่ะ
ให้เป้าหมายเนี่ยคือเราช่วยให้สิ่งแวดล้อมและโลกเราดีขึ้นจริง ๆ ด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปอุดหนุนให้กับเรื่องเป็นเรื่องการเงินอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าเราก็ช่วยกันปรับปรุงพัฒนาระบบให้ดีมากขึ้น แล้วก็เชื่อว่าความเชื่อส่วนตัวของผมแล้วกันนะ
ค่ะ
ถ้าทุกคนเนี่ยทำเพราะจิตสำนึกรวมถึงกระบวนการมันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราร่วมมือกันทุกคนครับ เริ่มจากตัวเราเอง
ค่ะ
น่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างกับโลกและสิ่งแวดล้อมได้อย่างจริงๆเนี่ยครับ
อืมฟังแล้วก็ฮึกเหิมเนาะอยากที่จะเป็นคนที่มีส่วนหนึ่งเป็นส่วนร่วมนะคะในการที่จะช่วยปัญหาโลกร้อนนี้ได้แต่รู้ว่าไอ้พวกปัญหาไม่ว่าจะโลกร้อนหรือว่าโลกเดือดเนี่ย
ครับ ครับ
มันค่อนข้างเป็นปัญหาระดับโลกระดับชาติแล้วพวกเราก็มีกิจวัตรประจำวันต่างๆมากมาย ไม่ทราบว่าเราน่าจะมีเครื่องมืออะไรที่พอที่จะเข้ามาช่วยได้บ้างไหมคะอย่างเช่น AI เนี่ยจะสามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอันเนี้ยได้ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆ AI เนี่ยทั้ง AI และเรื่อง sustainability เนี่ยเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ธุรกิจไหนถ้าไม่มองถึง 2 สิ่งนี้เลยเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถูก disrupt สูงมาก
อืมยังไงคะ
แต่ ก็ เราเห็นแล้วว่า AI เนี่ยจริงๆไม่ได้เรามาได้ยินคำนี้เยอะในช่วงนี้ปัญญาประดิษฐ์อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว
อืม
ว่ามันมี machine learning มีการให้ AI ช่วยคิดแล้วก็ช่วยเอา Data ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยครับไปประมวลผลต่อ
ค่ะ ค่ะ
AI เป็นเหมือนเครื่องยนต์ แต่ Data เนี่ยเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่เราใส่เข้าไปในเครื่องยนต์
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกยุคปัจจุบัน
ม
Big Data ครับมีการใส่ข้อมูลเข้าไปเพิ่มมากขึ้นในระบบดิจิตอลระบบคลาวด์เนี่ย
ค่ะ
AI จะช่วยเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานต่อได้ คราวนี้ก็มีการใช้งานสามารถเลือกแอปพลิเคชันต่างๆ ได้
ค่ะ
เพื่อเพิ่มการขายหรือว่าเพิ่ม solution ของเราแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถามว่าเอามาช่วยยังไง AI ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อยู่แล้ว ถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธีแล้วก็ถูกต้องตามแอปพลิเคชันของมัน คราวนี้ ปัจจุบันเมื่อกี้ที่พูดเรื่อง carbon footprint นะครับหรือว่า
ค่ะ
carbon emission เนี่ย มันจะมีหน่วยงานที่ทำงานถึกนั่งอยู่กับ Excel ทั้งวัน ไปขอข้อมูลตามหน่วยงานต่างๆ
อา
ว่าแบบมีรถเท่าไหร่ มีคนกี่คน มีการปล่อยพวกคาร์บอนเท่าไหร่ ใช้พลาสติกไปแล้วเท่าไหร่
ค่ะ
waste เท่าไหร่ งานพวกนี้เป็นงานที่ต้องการใช้ manpower เยอะ AI จะช่วยลดความหนักหนาตรงเนี้ย
อือฮึอือๆๆ
งานถึกตรงเนี้ย ให้ดีขึ้น
อืม
คนคนเดิมที่แทนจะต้องมันล่วงอยู่หน้า Excel ใช้เวลานานๆ time consuming ครับ
ค่ะ
ก็ปรับเป็นการแบบ ตรวจสอบ
อา
ตรวจทานซะมากกว่า
ค่ะแล้วอย่างงี้พี่จะตกงานไหมอะถ้าเราสามารถเอา AI เข้ามาช่วยทำงานเยอะๆถึกๆแบบนี้เนี่ย
อันเนี้ยคนพอพูดถึงโลก AI อะครับคนกังวลเรื่องนี้เยอะ
ค่ะ อา
มันมีโอกาสโดนแย่งงานแต่ขณะเดียวกันก็มีโอกาสในการสร้างงานเหมือนกันผมว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับ AI ให้ได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้อง reskill ตัวเองจากคนที่เป็นคนลงมือทำงานบางอย่างเราเปลี่ยนเป็นคนควบคุมแล้วก็กำกับดูแลตัว
ค่ะ อา
AI อีกทีหนึ่ง
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะอยู่เหนือ
ครับ
AI ได้ก็ให้มองว่าเขาคือผู้ช่วยแต่เราต้องมีทักษะที่ดีกว่า AI เจ๋งกว่า AI ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยใช่ครับ
แล้วได้ยินมาว่าทางบริษัท MekhaV เนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน AI เลยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับทางด้านพลังงานด้วย
ครับ
ไม่ทราบว่าทางบริษัท MekhaV เอาตัว AI เนี่ยเข้ามาช่วยจัดการปัญหาหรือว่าจัดการเกี่ยวกับเรื่องพลังงานยังไงบ้างคะ
ครับถ้า EP นี้เรื่องโลกเดือดเนี่ยคือเรามีแพลตฟอร์มหนึ่งชื่อ Carbon Note ครับเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยรายงาน CFO Report Carbon Footprint Organization Report
ค่ะ
แล้วก็เราสามารถรายงานได้ตามมาตรฐาน ISO 14064 มาตรฐานของ
ค่ะ
TGO หรือว่าอบก.ได้เลย คือหน่วยงานองค์กรขนาดใหญ่ที่ต้องทำการรายงาน ESG Report อะไรพวกนี้ครับ แทนที่เมื่อก่อนที่บอกว่าต้องใช้คนทำครับ MekhaV มี solution คือเอา AI ไปช่วยดึง Data ออกมาทั้ง IT OT เข้ามาบนคลาวด์แล้วเราก็ช่วย
อืม
generate report ได้อย่างสะดวก แล้วก็ด้วยเวลาที่เร็วมากขึ้นแม่นยำขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าถ้ายกตัวอย่างอ่านบิลไฟฟ้าครับ เมื่อก่อนต้องมีคนอ่านบิลกรอกใส่ Excel ว่าใช้ไฟไปกี่หน่วยอะไรเงี้ยครับ อันนี้ AI ก็ดึงจาก Smart Meter เข้ามาเลย ตึ๊บข้อมูลเข้าอยู่ใน Excel แล้ว
อืม
โอกาสที่จะอ่านเลขบิลผิด หรือว่าฝนตกโดนมันตัวเลขมันจางอะไรเงี้ย
ค่ะ หมึกจางอา
error ต่างๆก็น้อยลง คนก็ไปมีหน้าที่ไปเช็คแล้วว่าเอ๊ะทำไมเดือนนี้มันดูแปลกๆ
อืม
มันเกิดจากอะไรถ้าตัวเลขมันแปลกอะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องไปนั่ง input ข้อมูลเอง
อืมสามารถที่จะดึงข้อมูลมาแล้วก็ตรวจสอบได้ตอนนั้นเลย
อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ตรวจสอบได้เลย
อ๋อ
real time รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เราจะช่วยให้สะดวกมากยิ่งขึ้นจนถึงขั้นที่แบบแทบจะกดคลิกปุ๊บออกมาเป็น report เราก็ส่งไปให้ทาง TGO อบก.องค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกแห่งประเทศไทยครับสแตมป์ตรวจสอบผ่าน audit ได้เลยอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเอา AI เข้ามาช่วยเรื่องโลกเดือดแล้วเนี่ยฝุ่นมองว่าในอนาคตอีก10ปีข้างหน้าโลกเรามันน่าจะเป็นยังไงคะ
อย่างเรื่อง AI ใช่ไหมครับผมว่าเรามี Data เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
การที่มี Data เข้าไปอยู่ ในระบบมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
AI ก็สามารถเอา Data พวกนี้มาใช้ได้มากขึ้นรวมถึงเรื่องของการช่วยโลกเดือดด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมีวิธีความคิดหรือว่ากระบวนการที่จะช่วยพัฒนาการใช้พลังงานทั้งในการลดการใช้
ค่ะ
รวมถึงการดูดซับ
อืม
พวกการปล่อยคาร์บอนต่างๆพวกนี้ครับได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ Automation อย่างระบบ Building Management System Energy Storage System พวกเนี้ยครับ มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
คือเราสามารถที่จะไม่จ่ายเปล่า ไม่ใช้พลังงานทรัพยากรต่างๆเนี่ย เปล่าไปในช่วงเวลาที่ไม่จำเป็น
ค่ะ
คือโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้า รวมถึงการขับรถขับเรือโลจิสติกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
พวกเนี้ยครับล้วนแต่เวลาเราใช้ทรัพยากรไปเนี่ยมันจะปล่อยคาร์บอน แล้วทำให้เกิด
อืม
ภาวะโลกร้อนขึ้น ถ้าเราเลือกใช้ที่พอดีให้มันตรงจุดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะช่วยให้ความรุนแรงเนี่ยน้อยลง
อืม
ครับ คือโจทย์ของเราวันนี้คือทำให้เราเนี่ยอยู่กับสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนไปเรื่อยๆ รุ่นหลานเหลนโหลนของเราจะได้อยู่กับโลกของเราเนี่ยต่อไปได้ ครับ
อืม
แล้วก็ AI น่าจะช่วยให้ เราใช้ชีวิตได้นานขึ้นปัญหาเนี่ย เบาเบาลง
ค่ะ
ครับผม
ที่ฟังมาทั้งหมดนะคะก็จะได้เห็นว่าตัวบริษัท MekhaV เนี่ยสามารถที่จะเอา AI เข้ามาช่วยจัดการในเรื่องของทางด้านพลังงานแล้วไม่ทราบว่าบริษัท MekhaV เนี่ยได้นำเอา AI หรือว่าพัฒนา AI เข้ามาช่วยในเรื่องอื่นๆหรือว่าด้านอื่นๆอีกบ้างไหมคะ
ครับ ครับก็จริงๆ MekhaV มีเรื่องของ Infra เรื่อง Cloud Innovation นะครับ
ค่ะ
เป็นแกนนอนแล้วก็มีโฟกัสอีก5 Tech ที่เป็น5 Tech แกนตั้งที่เราโฟกัส1ที่เราคุยกันไปส่วนใหญ่วันนี้เป็นขา Power Tech ครับนอกจากนั้นก็จะมี Mobility Tech
อืมค่ะ
นะครับ Health Tech Industrial Tech แล้วก็ Creative Tech ครับพวกนี้ก็เป็นโอกาสที่เรามองว่าน่าจะมีโอกาสในการทำธุรกิจต่อไปในอนาคตครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าจริงๆแล้ว AI มันดูมีประโยชน์มากๆเลยเดี๋ยวต้องไปหาความรู้ด้าน AI เพิ่มขึ้นแล้วแหละนะคะ
ได้ลองใช้บ้างยังครับของพี่โน้ต
ก็มีลองใช้บ้างนะคะไอ้พวก
ครับ
AI ต่างๆอาจจะเหมือนกับที่เขาเล่นๆกันอยู่นะคะแล้วก็หรือว่าจะเป็นพวกจริงๆแล้วพี่โน้ตอะค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงสายชอบช็อปปิงเนาะ
ครับ อา
ก็แอบเห็นมาว่ามีการที่จะสามารถที่จะแบบมีกล้องหรือว่ามีแว่นตาที่สามารถที่จะส่องดูแล้วแล้วเราสามารถที่จะไปช็อปปิงต่างๆได้เสมือนจริง
ครับ Virtual Shopping AR VR อ
Virtual Shopping ใช่ๆอันนั้นนะคะถ้าเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่รับรองว่าสาวๆเนี่ยจับจองกันอย่างแน่นอนพี่โน้ตเป็นคนหนึ่งแน่นอน <laughs> แล้วทราบมาว่าน้องฝุ่นเนี่ยเป็นนักแสดงด้วยได้เอา AI เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงานในด้านนี้ยังไงบ้างคะ
ย่างเงี้ยครับ <chuckles> อาครับ ครับก็ในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีเยอะนะครับอย่างแอปพลิเคชันที่เราเล่นกันTikTok ใส่ฟิลเตอร์อะไรพวกเนี้ยก็เป็น
อา
AI นะครับ
ค่ะ
หรือว่าฟิลเตอร์ใน Instagram ต่างๆพวกเนี้ยเขาเมื่อก่อนเนี่ยใครจะไปรู้ได้ไงว่าตาอยู่ตรงไหนจมูกอยู่ตรงไหนปากตรงไหนอยากจะชอบแบบไหนมันก็ปรับแต่งได้ forecast ว่าแบบตอนเราแก่หน้าจะเป็นยังไง
อืมๆ ค่ะ อา
ตอนเด็กๆเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง accuracy อาจจะต้องปรับไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับเราก็เห็นว่าเทรนด์พวกเนี้ยมีการเอามาใช้เยอะขึ้นบางทีลงรูปก็
อืม
ตามกระแสตาม viral อย่างเงี้ยครับลงรูปกันว่าแบบเอ้ยถ้าเราเป็นอนิเมะหน้าตาจะเป็นยังไงผมก็ได้ลองเล่นแล้วก็ส่งดู
ค่ะ ยังไง ลูกเราจะหน้าตาเป็นยังไงก็เอามารวมกันได้แอบรู้อนาคตได้
ลูก ใช่ รู้อนาคต forecast
ก็เป็นเรื่องราวสนุกๆที่ AI เข้ามาช่วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะที่คุยกันวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ทำให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย AI นั้นอยู่ใกล้ๆตัวเราแล้วก็สามารถช่วยโลกนี้ได้จริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณไต้ฝุ่นมากๆนะคะที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับ
ใช่แล้วครับ
AI เนี่ยได้อย่างจุกๆจุใจแล้วก็เข้มข้นสุดๆเลยค่ะ
ยินดีมากเลยครับพี่โน้ต
ค่ะ และกลับมาพบกันกับโน้ตนะคะ และเรื่องราวสนุกๆค่ะ ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี พลังงานและนวัตกรรม ได้ใน Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ และสามารถติดตามรับชมนะคะ ได้ทั้ง 2 ช่องทางค่ะ คือช่องทางของ YouTube และ Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ